สุขภาพผิวของเราเกี่ยวข้องโดยตรงเลยนะคะ กับอาหารที่เรากินเข้าไปเป็นประจำ การกินอาหารที่มีประโยชน์ ลดอาหารแปรรูป น้ำตาล และคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว จะสามารถช่วยทำให้ผิวของเราดูดีขึ้นได้ ถ้าเกิดเรารับประทานผักและผลไม้สดไม่เพียงพอ เราก็อาจจะพบกับริ้วรอยก่อนวัย รอยแผลเป็นจากสิว หรือแม้แต่อาการผิวแห้ง และที่สำคัญอาจทำให้ร่างกายของเราขาดสารอาหาร อย่างเช่นสังกะสี เหล็ก ทองแดง วิตามิน เอ และวิตามิน ดี ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพผิวนั่นเองค่ะ ผลไม้จะมีทั้งวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ที่ช่วยทำให้เซลล์ผิวแข็งแรง ซึ่งนอกจากจะรับประทานแล้วบางคนก็นำเอาผลไม้มาทำเป็นมาสก์ใบหน้าเพื่อเพิ่มความใส และช่วยผลัดเซลล์ผิวสารอาหารที่สำคัญต่อสุขภาพผิวส่วนใหญ่จะมีอยู่ในผลไม้ค่ะ วันนี้เราลองมาดูกันนะคะว่าผลไม้ชนิดใดบ้างที่สามารถทำให้ผิวของเราใสเปล่งปลั่ง และช่วยบำรุงผิวให้มีสุขภาพดีจนมีออร่าได้ เริ่มต้นจากมะนาว มีสารที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ตามธรรมชาติ มะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีศักยภาพที่ช่วยล้างสารพิษ และปกป้องผิวจากแสงแดด รวมถึงช่วยลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีผิวคล้ำไม่สม่ำเสมอ มีจุดด่างดำ รอยแผลเป็นจากสิว หรืออยากเพิ่มความกระจ่างใส ก็ให้รับประทานมะนาว หรือลองใช้มะนาวมาทำเป็นสูตรมาสก์หน้าก็จะช่วยทำให้ผิวของคุณเปล่งประกายได้ค่ะ มะละกอจะมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน บี กรดแพนโททีนิก และโฟเลต นอกจากนี้ก็ยังมีแร่ธาตุต่างๆ เช่น ทองแดง โพแทสเซียม และแมกนีเซียม มะละกอมีเอนไซม์ เช่น ปาเปน และไคโมปาเปน ที่ช่วยป้องกันการทำลายผิวจากอนุมูลอิสระ รวมถึงมีคุณสมบัติช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัสการบริโภคมะละกอสามารถช่วยป้องกันอาการท้องผูก ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของสุขภาพผิวที่ไม่ดี นอกจากนี้ก็ยังสามารถช่วยรักษาหูด กลาก และตุ่มบนผิวหนัง มะละกอสามารถช่วยรักษาบาดแผล และแผลเรื้อรังที่ผิวหนัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีปัญหาทางเดินอาหาร มีรอยแผลเป็น และมีผิวหมองคล้ำ เราควรจะต้องเพิ่มการบริโภคมะละกอเพื่อเป็นการช่วยเสริมความงาม และช่วยปรับระบบภายในร่างกายค่ะ อะโวคาโดอุดมไปด้วยไขมันที่ดีต่อสุขภาพ มีใยอาหารและวิตามิน อี วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน เค วิตามิน บี หก ไนอาซิน โฟเลต และกรดแพนโททีนิก ซึ่งสารอาหารเหล่านี้มีคุณสมบัติในการช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสียหายจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน และสามารถช่วยป้องกันความเสียหายของ ดี เอ็น เอ ได้ อะโวคาโดยังอุดมไปด้วยลูทีนและซีแซนทีน ที่สามารถช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ไขมันดีในอะโวคาโดสามารถช่วยรักษาความยืดหยุ่นของผิว ลดการอักเสบ และเร่งการสมานแผลค่ะ ส้มสามารถช่วยบำรุงผิวให้มีสุขภาพดีได้ เนื่องจากอุดมไปด้วยวิตามินซี ส้ม หนึ่งร้อย กรัมจะมีวิตามินซีสูงถึง ห้าสิบสี่ มิลลิกรัม วิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันความเสียหายจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน ความเสียหายจากแสง ความเสียหายของ ดี เอ็น เอ ช่วยลดการอักเสบ และช่วยให้กระตุ้นร่างกายสร้างคอลลาเจนได้ค่ะ แตงโมเป็นผลไม้เนื้อสีแดง ฉ่ำน้ำและมีรสหวาน เหมาะมากแก่การแก้กระหายน้ำ มีใยอาหาร น้ำ วิตามินซี วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง และวิตามิน บี หก มีแคโรทีนอยด์ ฟลาโวนอยด์ และไลโคปีน ปราศจากไขมันและปราศจากคอเลสเตอรอล ไลโคปีนในแตงโมนี้สามารถช่วยในการขับอนุมูลอิสระ และป้องกันความเสียหายของผิวหนัง ช่วยล้างสารพิษ และกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ และด้วยสรรพคุณเหล่านี้นะคะ จึงทำให้แตงโมเหมาะกับคนที่มีผิวมันและเป็นสิวง่ายค่ะ มะม่วง อุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน อี วิตามิน ซี และวิตามิน เค ฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล เบต้าแคโรทีน และแซนโทฟิล สามารถที่จะปกป้องผิวของเราจากความเสียหายของ ดี เอ็น เอ และการอักเสบ มะม่วงอุดมไปด้วยใยอาหารซึ่งช่วยรักษาอาการท้องผูก รวมถึงมีคุณสมบัติในการช่วยสมานแผลได้อีกด้วย ทับทิม อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินเค โฟเลต และแร่ธาตุต่างๆ เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม นอกจากนี้ในเปลือก เยื่อหุ้ม และเมล็ด ก็ยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และมีกรดเอลาจิกที่ช่วยปกป้องผิวจากการทำลายของรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี นอกจากนี้ยังสามารถช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิว ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น และช่วยลดความหมองคล้ำได้ค่ะ กล้วย อุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน เค วิตามิน อี โฟเลต และแร่ธาตุต่างๆ เช่น โพแทสเซียม แคลเซียม ฟอสฟอรัส และแมกนีเซียม กล้วยยังทำหน้าที่เสมือนกับเป็น มอยเจอไรเซอร์ จากธรรมชาติ และมีคุณสมบัติในการช่วยต้านอนุมูลอิสระ และต้านจุลชีพค่ะ แอปเปิล อุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี ใยอาหาร โพแทสเซียม แคลเซียม และแมกนีเซียม มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ และช่วยขจัดอนุมูลอิสระที่เป็นอันตราย นอกจากนี้ในบริเวณเปลือกของแอปเปิลก็ยังพบว่าอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ กีวี สำหรับใครที่มีรอยคล้ำใต้ตาจนดูกับเป็นเหมือนหมีแพนด้าตัวน้อยๆ ต้องบอกไว้เลยนะคะว่ากีวีเนี่ยคือผู้ช่วยชีวิตได้เลย เนื่องจากกีวีมีวิตามินซีในปริมาณมากค่ะ ช่วยปกป้องผิวของเราจากอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อ ดี เอ็น เอ ช่วยลดความหมองคล้ำ แล้วปรับสีผิวของเราให้กระจ่างใส นอกจากนี้กีวีก็ยังช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างคอลลาเจนและช่วยป้องกันริ้วรอยก่อนวัยได้ดีอีกด้วย สตรอเบอรี่ ถ้าเกิดผิวของเราเป็นสิวง่าย สามารถที่จะกินหรือทาสตรอเบอรี่เพื่อบำรุงผิวให้ผิวใสได้นะคะ สตรอเบอรี่นี่เป็นแหล่งของวิตามินซีและกรดซาลิไซลิก ซึ่งกรดนี้มักจะใช้ในครีมทาสิว เพราะสามารถแทรกซึมเข้าไปในรูขุมขน แล้วช่วยทำความสะอาดผิวได้ นอกจากนี้สตรอเบอรี่ยังมีกรดเอลาจิกที่ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี และป้องกันการทำลายคอลลาเจน ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้เกิดริ้วรอยค่ะ สับปะรด อุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน เค โฟเลต และแร่ธาตุ เช่น แคลเซียม โพแทสเซียม และฟอสฟอรัส สับปะรดจะมีเอนไซม์ที่เรียกกันว่าโบรมิเลน มีคุณสมบัติในการช่วยต้านการอักเสบ ต้านมะเร็ง และช่วยสมานแผล นอกจากการรับประทานสับปะรดเพื่อช่วยบำรุงผิวแล้ว เรายังสามารถใช้สับปะรดพอกไว้บนผิวหนังเพื่อช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว และเร่งกระบวนการฟื้นฟูผิวจากอาการผิวไหม้ที่เกิดขึ้นเพราะโดนแสงแดดแผดเผาได้อีกด้วยค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ